ไม่ใช่แค่ภาคเหนือเดี๋ยวเราหันกลับมามองใกล้ๆตัวเราสองคน
ครับ
กรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นเมืองที่ถือว่ามีแรงงานข้ามชาติที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานอย่างถูกกฎหมายเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะคะคุณผู้ชมกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่สื่อสารเรื่องความหวังความฝันของแรงงานมาตลอดก็คือแรงงานข้ามชาติชาวทวายเมืองทางตอนใต้ของเมียนมานะคะในช่วงโควิดเนี่ยแม้ว่าจะมีเครือข่ายในการช่วยเหลือดูแลกันให้อยู่ได้แต่จะรอดในช่วงโควิดไม่ง่ายค่ากินค่าใช้จ่ายในแต่ละวันค่อนข้างเยอะนะคะคุณผู้ชมดังนั้นวันนี้ชวนคุณผู้ชมทางบ้านไปทำความรู้จักไปฟังความหวังของแรงงานชาวทวายจากเมียนมาชุมชนตรงนี้ที่เห็นในภาพหลังวัดไผ่ตันค่ะในพื้นที่แถบสะพานควายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสองร้อยกว่าคนอยู่ที่นั่นภาพที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งจากสารคดี From the Wild to Bangkok นะคะถูกใช้ในงานคิดถึงทวายปีที่สองที่เราเล่าให้ฟังกันไปสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
สัปดาห์นี้เจาะลึกถึงความฝันความหวังของพวกเขาในวันที่บ้านไม่ได้กลับค่ะ
ผมชื่อโก้ครับ มาทำงานที่เมืองไทยประมาณสักสิบสองปีแล้วครับ ตอนนั้นก็รู้จักเพื่อเพื่อพี่พี่พี่กัวกาอยู่เขาทำงานที่จตุจักรพลาซ่า ก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่ครับ ตั้งแต่เข้ามาก็ทำงานเป็นช่างอ่าเป็นช่างกรอบอยู่ รู้สึกว่าผมเก็บตังค์มาแล้วก็ส่วนมากก็จะส่งกลับบ้านอย่างเดียวเลย อยากให้ที่บ้านมีตังค์เยอะๆเราจะได้แบบเก็บตังค์ได้เร็วๆ จะได้กลับไปกลับบ้านเร็วๆครับ แต่ไม่ไม่เคยได้คิดเลยว่าเราจะอยู่สักกี่ปีอย่างเงี้ยครับ
ผมอยู่ที่นี่ประมาณสองปี แล้วกลับไปเรียนต่อ เรียนที่มหาลัยทวาย เสร็จแล้วก็กลับมาอีกที ก็อยู่ยาวเลยครับมันสิบกว่าปีเลย จริงๆแล้วถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีขึ้นเราก็อยู่ยากครับ เพราะเรามาอาศัยอยู่ที่นี่ หางานที่นี่หาเงินที่นี่ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี งานก็ไม่ดี เงินเดือนก็ไม่ดีแน่นอน พอไม่ดีปุ๊บ เราก็ต้องคิดจะกลับบ้านแล้ว พอกลับบ้านแล้วก็ต้องคิดว่าเราไปทำอะไร อันนี้ต้องวางแผนให้มันดี
คนหนึ่งก็บอกว่าอยากให้กำลังใจคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนๆพี่น้องๆคือว่าเราทำงานอยู่ที่นี่ก็อยากให้เขาแบบตั้งใจทำงานเก็บตังค์เยอะๆเพื่อวันหนึ่งเราได้กลับบ้านไปด้วยที่เราคิดไว้ประสบความสำเร็จประมาณนี้ครับ
千万不要。呃，他千万不要。
รู้จักทวายกันหน่อยนะคะเมืองทางตอนใต้ของเมียนมาจริงๆแล้วเป็นเมืองเล็กๆค่ะทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของเมียนมานะคะคุณผู้ชมถ้าจะไป
ครับ
นั่งรถไปได้ไปทางด่านพลูน้ำร้อนที่กาญจนบุรีก็ได้คือพรมแดนนะติดกับกาญจนบุรีของประเทศไทยเนี่ยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ
อันนี้คือกาญจนบุรีครับ
เส้นเข้มๆนะพรมแดนไทยนะคะข้ามไปนิดเดียวก็คือเมียนมาแล้วก็ซูมหน่อยเมืองดวายหรือว่าทวายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีความเชื่อมโยงกับประเทศไทยหลายเรื่องค่ะหนึ่งคือคุณผู้ชมเห็นว่าแรงงานจากเมืองทวายเข้ามาเป็นแรงงานและจิ๊กซอว์สำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยนะคะสองที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
ของทะเลจากทวาย ถ้าก็ซูมเอาออกมาจะเห็นเลยเนี่ยเขาติดทะเล
ครับ
ของทะเลจำนวนหนึ่งถูกส่งมาขายในประเทศไทย เพราะทรัพยากรเขายังสมบูรณ์ และข้อที่สาม ทวายเนี่ยนะคะ เป็นเมืองที่นักลงทุนไทยและนักลงทุนต่างชาติกำลังเล็ง เพราะมีเมกะโปรเจกต์ มีแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าเป็นทุนไทยที่เข้าไปพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษที่นั่น
ครับ
อาจจะมีการจับมือจากทุนข้ามชาติแว่วๆว่าเป็นญี่ปุ่นหรือไม่เนี่ยนะคะ ยังเป็นสิ่งที่ต้องจับตากัน เวลานี้เนี่ยนะคะ ทวายเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่เจอศึกอยู่หลายด้านเลยค่ะ คุณผู้ชมโควิดเขาก็เจอเหมือนกันนะคะ ทำให้พี่น้องแรงงานที่อยู่ในไทยก็กลับไปบ้านไม่ได้ เรื่องการลงทุนก็เจอผลกระทบทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม มีการเวนคืนที่ดินอย่างไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น และที่สำคัญอีกเหตุผลที่แรงงานกลับบ้านไม่ได้ พม่าเจอปัญหาการสู้รบและการเมืองระหว่างประเทศนี่แหละ
ครับ
ก็ต้องเอาใจช่วยกัน
ปัญหาเก่ายังไม่หายคุณผู้ชมครับ มีโอไมครอนมาอีกแล้ว
อ้าว ค่ะ
ยังไงส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวทวายในประเทศไทยด้วยนะครับ
ค่ะ